สนับสนุนทางด้าน วิชาการ พัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม การจัดแข่งขันกิจกรรมกีฬาครั้งนี้ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนา ร่างกาย พัฒนาอารมณ์ พัฒนาสังคม ตามวัตถุประสงค์ที่ ประธานจัดงานได้กล่าวรายงาน ดูภาพวันนี้แล้ว ผมก็คิดว่าแล้วก็มั่นใจว่าการจัดการแข่งขันกีฬาในวันนี้จะประสบ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอ แสดงความชื่นชมและขอขอบคุณโรงเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้จัดกิจกรรมดีเช่นนี้ ขอให้การแข่งขันกีฬานักเรียนเทศบาลโรงเรียนวัดกลางในวันนี้ จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และสำเร็จวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการทุกประการ และ โอกาส ปีใหม่จะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้ก็ขออวยพรให้คณะครูโรงเรียนวัดกลาง ให้นักเรียนทุกคนโรงเรียนวัดกลาง จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2554 วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนเทศบาลวัดกลางณบัดนี้ครับ
ต่อไปนะครับเป็นพิธีการลั่นฆ้องชัยเพื่อเปิดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการครับขอเชิญครับ